โอ้โห โอ้โห นี่มันเกมเก่า โอ้ my god เอ้ย ลืมแนะนำตัวไอสัตว์ แป๊บแป๊บก่อนแนะนำตัว เกมเก่าเฮีย3D โอ้โห โอ้โห เต้นด้วยไอ้เฮียโอ้โห โอ้ย ปัญญาอ่อนได้ไอ้สัตว์ โอ้ยแป๊บแป๊บเดี๋ยวออกจากหน้านี้ก่อนนะ เดี๋ยว ขอเบาเสียงเกมเบาเสียง เดี๋ยว โอเคไปโอเค สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองไม่ต้องบอกชื่อดูน่าจะรู้กันนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Optimus ANGRY BlRDS กันฮะ มา เราจะมาลองกันเป็น ปุยมดไตไง งวงงวงโอเค ตัวคนที่เราเล่นก็จะเป็น เจ้าเลสหรือ เชื่อวะ ออพติมัส จะบอก ไม่มีการบิดโชว์ในไอ้เหี้ย นี่เล่นออพติมัสกันนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย อ้าว โอเค มาเล่น เดี๋ยว เล่นออพติมัสก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่น อะไรวะ ช่างแม่ชื่ออะไรไม่รู้ บัมบี บัมบี มาแล้ว เฮ้ย โอ้โหแปลงอุ้ย ยิง ยิงกูเหรอไอสัตว์ เกมกระตุกกระตุกไงไม่รู้อะ เอ้ย เกมกระตุกกว่าไอ้เหี้ย นี่กูบอกเลยกูเซียนมากเกมนี้ เล่นยันตั้งแต่อนุบาล1ถึงอนุบาล3แต่ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย ยิงเลย เอาเลยเหี้ย มันก็สนุกเหมือนเดิมนะ เอ้ย ปุ่มมันไม่ค่อยดีปุ่มอะปุ่มไม่ค่อยดีดูนี่โป้งผมใหญ่เกิน ยิงดิ แล้วกูจะตายห่าเนี่ย ยิงกูเป็นชุดเลย กระตุกว่ะ เพลง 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 กูจะตายเนี่ย ไอ้เหี้ย ออกไป เอ้ย ยิงกูเป็นเหี้ยเลย ยิงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ นั่นแหละนี่ เอาไปตายเลยเอา นี่ นี่ ยิงหมดกูยิงหมดไม่ว่ามึงจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครเหี้ย เล่นน้ำเหรอพวกมึงอะเล่นน้ำเหรอ พวกมึงเล่นน้ำจริงสัตว์ตำ เหี้ยระเบิดไปแล้ว โอ้ โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหกินกือ โอ้โหกินกือเอ้ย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 ออกไปไกลสัตว์ มีวะ ออกไป ไอ้เหี้ยนี่ส้นตีนไอ้เหี้ยนี่ส้นตีน กูยิงตัวข้างบนอย่างดีก็เยอะเลยนี่สัตว์ แล้วกูจะตายห่าเนี่ยออกไป <coughs> ไอ้เหี้ยลูกอีแตกไอ้สัตว์ ตายซะมึงอ่ะโอ้ยกูจะตาย ไปได้ไอ้เหี้ย กลับบ้าน จะตายห่ากูเนี่ย โอเค อะไรอ่ะ คอยกันมึงไปอยู่งั้นนะ ผมขอถามหน่อยครับว่า ทุกคนปิดเทอมยังครับปิดเทอมยังครับ ถ้ายังไม่ปิดเทอมก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรื่องผมปิดเทอมแล้ว ปิดแล้วอะมันปิดแล้วอะมันปิดแล้วอะไม่ได้ไป เอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่แบบ เกมอะ ผมก็จะหา ANGRY BlRDS เล่นนะ อะไรวะไอ้ภาคอะไรวะ ANGRY BlRDS ภาค Star Wars อะผมจะเล่นนะแต่มันไม่มีใน Play Store เว้ย คือผมจะเปลี่ยนพอผมเล่นไม่ได้อะผมจะเปลี่ยนเป็นภาค Space ผมจะได้ภาค Space อะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู มันภาพเป็นแบบ อวกาศอะอวกาศอย่างเงี้ยไม่รู้อะ แต่แม่งไม่มี แต่ก็อันสุดท้ายผมจะไปโดด ไอเกม ANGRY BlRDS อันหนึ่งมาที่เป็นตำนานที่ผมอยากเล่นมาก ไอ้วะยุคกลางอ่ะมันเป็นยุคกลางอ่ะ ANGRY BlRDS ยุคกลางอ่ะพี่มันไม่ได้เป็นแนว RPG อ่ะ โจมตีอ่ะไม่ใช่แบบมายิงหรือมาแบบมาต่อสู้อย่างงี้ป่ะไม่รู้อ่ะ แต่แม่งไม่มีเหมือนกัน ก็เลยต้องหาเกมที่มีอยู่ใน Play Store ก็คือเกมนี้แหละ เพื่อเสียเวลาเราไปเล่นกันดีกว่า พ่อผมโฆษณา มา นี่หน้าหล่อเท่ แต่ตัวดีชั้นดีมึงไอสัตว์มึงยิงแม่งเลยยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่กูยิงขู่ไอ้นี่ยิงขู่ยิงขู่ไอสัตว์ยิงขู่ไอสัตว์พ่อมึงอะมึงอะไร นี่ไอ้ชิวิ่งเร็ววะ ตัวเหี้ยวิ่งเร็ววะโอ้โห โอ้ยเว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 ้ย เอายิงผู้เดียวกันเองเอายิงผู้เดียวกันเองเอา เจริญพันธุ์ยิงในพวกมึงเนี่ย อู้ดูแปลงร่างแปลงร่างไอสัตว์เอ้ยเหี้ยโคตรเท่ตัวอะไรเท่จริงๆเลย อวยมากเกินไปไหมเนี่ย ไอ้สไตล์แล้วมึงอะตายหมดตีเลย ไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้อง นี่ ยิงบ้านยิงบ้าน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องอีลูกเต่าลูกอีลูกอีเต่าลูกอีเต่าไม่เอาไม่เอาไม่ผมไม่ชอบไม่ชอบ มึงไปไกลๆไป มึงก็อีกตัวหนึ่งมึงก็อีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้สัตว์มึงจะยิงกูทำแปะไอ้ยิ้มอะไรล่ะ ฮะมึงจะยิงทำไม แปลงร่างโออาเออาโออา นี่ โออาเออาโออานี่ ไปเลยโอ้ไปแปลงร่าง มันตัวที่ไวมากไวจริงๆ ไอ้หนุ่ม หนุ่มมึงกินมาลูก มึงกินอะไรมาน้ำมันดีเซลใช่ไหมพี่รู้ ไปสัตว์ จัดภารกิจเสร็จไปหนึ่งตัวแล้ว มาฟาร์มกันดีกว่า เฮ้ยตัวเหี้ยไปแล้ว ยิงหมดไม่สนลูกใครกูยิงหมดไม่สนลูกใครกูยิงหมดไม่สนลูกใคร ไปล่างโอ้ยเอา โอ้ยเหี้ยเกือบ โอ้โหแปลงรัวๆเลยเหี้ยเนี่ยตัวนี้แปลงรัวๆยิงยิงยิงกูยิงคู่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 ช่วยช่วยช่วย ออกไป โอ้อะไรมึงไอสัตว์ไปไกลๆดิ นี่ เหี้ยตัวแอคกูแอคเทไว้ดิออปติมัสบัมเบอร์บี บัมเบอร์บีออปติมัสออปติมัสบัมเบอร์บีออปติมัสนี่ กูตึงพอไหมล่ะ ไปกันเลย มึงไปเก็บอะไรมาวะเนี่ยน้องวิ่งเร็วจริงๆเลยน้ำมันดีเซลใช่ไหมพี่รู้เอาล่ะเรามาปลุกล็อกอีเฮียนี่กัน สัตว์ ดิ โอ้ย เช็ดฉากโอ้โห บทพระดาน โอ้โหเตือนช้าชิบหาย ยิงดิ โอ้โห ยิง มึงไปไกลๆเลยนะ หายิงหินไม่ได้ มันเป็นแบบคลื่น คลื่นอะไรวะ อะไรนี่แหละแต่แม่งตัวดีวะ โอ้โห มันก็ใช้ได้ว่าแต่มึงเดินอืดชิบหาย แปลงร่างดิ รถเฮียอะไรมึงเนี่ย นี่ ตาสมุนเนี่ย นี่ นี่ เอาอีสัตว์ติด เฮ้ยข่วยติดห่าแล้ววะ พอผัดเวรเหรอวะ ตำ ระเบิดนั่นแหละ ฉันดี ไปเลย ไม่อยากเล่นเท่าไหร่ว่ะตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเท่อะมันตัวอะไรเนี่ย ดีไซน์มึงใช้ได้นะ แต่ชิบหายโอ้โห แต่ โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย โวยโฆษณา โว้ มาแล้ว โอ้โห อุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยเยอะอะไรอะ เย็ดตัวเหี้ยเนี่ย เย็ดกะหรี่เบอร์ตอง ว้าว โอ้โหสบายเลยทีนี้ ไอ้เหี้ย พอแค่นี้แล้วกันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ไม่ปิดเทอมก็ เอ้ยเดี๋ยวปิดไปเทอมไม่ได้ตามนี้ก็บ๊ายบาย